เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ที่จะรับกรณีชราภาพก็อาจจะต้องนำส่งเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองคือนับตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะครับ ณ ปัจจุบันที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ออกก็ประมาณนะปี 66 ลบ 42 ก็ 24 ปีโดยประมาณนะครับ เงินบำนาญชราภาพคุณจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ จะได้รับเป็นบำนาญชราภาพ ถ้าจ่ายไม่ครบ 180 เดือนจะได้เป็นบำเหน็จแทนนะครับ ซึ่งบำนาญชราภาพจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะ ตัวอย่างวิธีการคำนวณนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้เอา 35 ตั้งนะครับ ลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 นะครับ เพราะว่าทุกๆ 12 เดือนหลังจาก180 เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ หรือหลังจาก 15 ปีไปแล้วนะครับ ทุกๆ 12 เดือนจะได้เพิ่ม 1.5% ก็เอา 1.5% คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราต้องได้อยู่แล้ว บวกกับ 30% ที่ได้เพิ่มมาเป็น 50% 50% ของ 13,670 บาท เท่ากับ 6,835 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 13,670 บาท เท่ากับ 5,810 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 13,670 บาท เท่ากับ 4,785 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 13,670 บาทนะครับ เท่ากับ 3,759 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 13,670 บาท ถ้า 15 ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้ 20% ได้เลยนะ 20% ของ 13,670 บาท เท่ากับ 2,734 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ และถ้าเกิดเป็นจำนวนปีอื่นบ้างล่ะนะครับ หลายท่านอาจสงสัยนะครับ มานี่เลยนะ จัดเต็มกับสไลด์นี้นะครับจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับ ถ้าคุณส่งจำนวนปีอื่นๆนะครับ คุณจะได้ตามตารางนี้นะ สมมุติส่ง 34 ปีได้ 6,630 บาท ส่ง 33 ปีได้ 6,425 บาท ส่ง 32 ปีได้ 6,220 บาท ส่ง 31 ปีได้ 6,015 บาท ส่ง 30 ปีได้ 5,810 บาท ส่ง 29 ปีได้ 5,605 บาท ส่ง 28 ปีได้ 5,400 บาท ส่ง 27 ปีได้ 5,195 บาท ส่ง 26 ปีได้ 4,990 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะ เพราะนั้นใครลองคำนวณดูก็ได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ .go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับนะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ